สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 นะคะ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะคะ ขอโทษที่ทำคลิปช้าเนาะ เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงบ้านเมื่อวานแล้วเพลียมาก เพิ่งจะฟื้นนะคะ รีบตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวจะไปทำงานต่อ มาดูกันว่าวันนี้ทั้ง 7 วันจะต้องซื้อเลขอะไร ย้ำนะคะ ทั้ง 7 วัน เสาร์กับอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นะ ซื้อเหมือนกันเลยนะคะ เลขที่เคยถูก ย้ำเลขที่เคยถูก หรือเลขที่ตัวเองชอบ เสาร์อาทิตย์นะซื้อเหมือนกันเลย วันจันทร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนะคะ นอนบ้านหลังไหนซื้อเลขบ้านหลังนั้นค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขกาลกินีเลขอัปมงคลจะได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ วันพุธให้ซื้อเลขบัญชีเงินฝาก หรือบัญชีที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดนะคะ วันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายประจำเดือนก็ได้ประจำวันก็ได้ลองซื้อดู วันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ ให้ซื้อเลขการทำบุญค่ะ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ รวยๆเฮงๆไปด้วยกันค่ะ